ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นสัปดาห์ที่3แห่งนะครับ ในรายวิชางานปรับแต่งเครื่องยนต์เบื้องต้นนะครับ ในหน่วยที่3นี้นะครับจะเป็นหัวข้อ นะครับ การตรวจแบตเตอรี่ และสายพาน นะครับ การตรวจแบตเตอรี่และสายพานเรื่องการตรวจแบตเตอรี่และสายพาน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามา ดูเบื้องต้นก่อนว่า นะครับ สายพานเนี่ย นะครับ มันทำงาน นะครับ อย่างไร นะครับ สายพานเป็นตัวส่งกำลังจากนะครับ ตัวมูเล่นะครับ ของเครื่องยนต์เพื่อไปขับนะครับชิ้นส่วนไม่ว่าปั๊มน้ำ นะครับมูเล่ปั๊มน้ำแล้วก็ไดชาร์จ นะครับ โดยใช้ค่า นะครับ ความฝืดหรือค่า friction นะครับ ในการส่งกำลัง สายพานมันจะมีอยู่2ชนิดนะครับ2แบบ คือสายพานแบบร่อง V นะครับร่อง V เนี่ยเป็นการใช้งานทั่วไป เรียกว่าร่อง V belt นะครับ อีกอันหนึงก็คือสายพาน แบบร่อง PK นะครับ แบบร่อง PK นะ เมื่อเราใช้งานไปเราจำเป็นจะต้องมีการปรับแต่ง นะครับ เพราะว่าการสึกหรอนะครับของสายพานมีอายุการใช้งาน นะครับ มีการปรับแต่ง นะครับขั้นแรก นะครับ เราจะต้องตรวจ นะครับในใบงานเนี่ย นะครับเราจะต้องตรวจเช็คนะครับ ด้วยสายตา นะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค นะครับ ใช้แรงกดนะครับ ใช้มือกดลงไปประมาณ10 กิโลกรัม เซน นะครับ มันต้องยุบลงไป10 มิลลิเมตรนะครับ10 มิลลิเมตรนะครับ เราต้องปรับ ถ้าไม่ได้เราต้องปรับนะครับ ปรับตั้งใหม่นะครับ ปรับตั้งใหม่ ปรับตั้ง ครับ เราจะต้องปรับตั้งใหม่นะครับ โดยคลายนะครับ ตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้า นะครับ ต้องกดแล้วก็ตรวจเช็คกดลงไป นะครับ แล้วก็ต้องยุบลงไปนะครับ ถ้าไม่ได้ต้องปรับหมุนเข้านะครับคลายออกแล้วเสร็จแล้วก็ล็อก นะครับ อันนี้เป็นการปรับตั้งสายพานนะครับ ตัวนี้ นะครับ การส่งกำลังนี่มันจะใช้สายพานแบบนะครับ เครื่องยนต์อีซูซุมันจะใช้ การส่งกำลังนะครับ ด้วยสายพานร่อง PK นะครับ ร่อง PK นะครับ สายพานเส้นเดียว นะโดยไม่ได้ต่อร่วมกับ สายพานนะครับ ของแอร์ นะครับเสร็จแล้วก็ตรวจวัดด้วยสายตา นะครับส่วน สองตรวจวัดด้วยสายตา ถ้ามันมีร่องปรินะครับ พอลงมาแล้วก็ปิด นะครับ มีร่องแตกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอันตราย นะครับ มันอันตราย นะคร อันที่สองนะครับการตรวจแบตเตอรี่ อันนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับแบตเตอรี่มันมีอายุการใช้งานนะครับมีอายุการใช้งาน นะเราตรวจก็คือ นะครับแบตเตอรี่เราดูที่ค่า indicator ของมันนะครับมันจะมีสีบอกนะครับมันจะมีสีบอกนะครับสี วงกลม แดงเนี่ยแล้วก็ขาวอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับแสดงว่า แบตเตอรี่หมดแล้ว นะครับหมดแล้ว นะครับแต่ถ้าขาวข้างนอกสีแดงอยู่ตรงกลางเนี่ย นะครับก็คือเราต้องชาร์จนะครับเกิดการประจุแล้ว นะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับสีแดงอยู่ตรงกลาง สีน้ำเงิน นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับถือว่า แบตเตอรี่เต็มนะครับเสร็จแล้วก็ตรวจเช็คขั้วของมันขั้วแบตเตอรี่จะต้องแน่นนะครับจะต้องแน่น นะครับถ้าเป็นขี้เกลือเราก็ทำความสะอาดนะระหว่างขั้วกับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับระหว่างขั้วที่สายแล้วก็ขั้วที่แบตเตอรี่นะครับ ภายนอกเราก็ตรวจเช็คนะครับมีรอยแตก มีรอยปริหรือไม่ นะครับมีรอยปริหรือไม่ นะ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับถ้า2 ปีขึ้นไปเราก็หมั่นตรวจเช็คนะครับการใช้งานเราก็สัปดาห์ละ1 ครั้ง นะครับอันนี้ก็คือ หัวข้อ นะครับในรายวิชางานปรับแต่งเครื่องยนต์การตรวจแบตเตอรี่แล้วก็ การตรวจเช็คสายพาน นะครับหลังจากนี้ครูก็จะ ให้พวกเราตรวจเช็ค นะครับแล้วก็ checklist ลงไปในใบงานนะครับ ครูลืมไปนะครับเครื่องมือที่ใช้นะครับเครื่องมือที่ใช้มันก็ใช้แค่ประแจเบอร์ 12นะครับเบอร์ 12นะคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับหมุนเข้านิดนึง นะครับหมุนเข้า ใช้ประแจเบอร์ 12นะครับในการปรับแต่งก็คือคลายตัวนี้หลวมนะครับเสร็จแล้วก็ หมุนตัวนี้เข้านะครับให้มันตึงตามที่ครูบอกเบื้องต้นแล้วก็กดเช็ค นะครับถ้าตึงเกินไปนะครับก็ไม่ได้นะครับก็จะทำให้ ลูกปืนตรงไดชาร์จเนี่ยนะครับ มีอายุการใช้งานที่สั้นลง นะครับมีอายุการใช้งานที่สั้นลง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เพียงแค่นี้หลังจากนี้ครูก็จะให้พวกเรานะครับทำใบงานนะครับในใบงานก็จะบอก นะครับจุดประสงค์นะครับขั้นตอนการปฏิบัตินะครับเสร็จแล้วก็เราก็ฝึกปฏิบัติตามใบงาน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณครับ